สวัสดีครับนี่คือชั่งก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนชั่งก่อนชกเนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลมวยอัปเดตล่าสุดก่อนมวยไทยเจ็ดสีชก หกเจ็ด ชั่วโมงวันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุด เรทเนี่ยพานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทอัปเดตมาให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรท เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนเนี่ยถือว่าอัปเดตล่าสุดน่าสนใจมากๆวันนี้แต่ละคู่แต่ละคู่เป็นยังไงเดี๋ยวหงแดงจะหล่นทัศนะให้ฟังมาที่คู่หนึ่งก่อนนะ คู่หนึ่งไกรทองพิยูผ้าใบเจอกับพรนำโชคสภูมิพัฒน์ร้อยยี่สิบเอ็ด ไกรทองเนี่ยซ้อมอยู่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะแล้วมาเก็บตัวที่สโชคมีชัย สามสี่ วัน ขณะที่พรนำโชคพรนำโชคนี่ซ้อมอยู่ที่สภูมิพัฒน์นะเมื่อเช้าเทนเนอร์พุทธพามาเลทเปิดไม้แรกเนี่ย เป็นไกรทองต่อสิบเก้านาทีนี้เลทเปิดเสมอไหนเสมอกัน ไกรทองเนี่ยเป็นมวยขวาเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวาศอกคมขาแลกขาลุยขณะที่พรนำโชคนะพรมันนำโชควันนี้มา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ลดหนึ่งนะ ลดแบ่งเป็นสองปอยป้อยแรกเนี่ยเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ขณะที่ปอยสองลดผ่านได้ตามพิกัด มวยคู่นี้ยืนเทียบสรีระเดินเทียบสัดส่วนแล้วพรนำโชคดูว่าลอยกว่าวันนี้เวทก็ดูดีกว่ามวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ พรนำโชคเลทเปิดเสมอไหนเสมอกันวันนี้คู่หนึ่งนะหงแดงชอบไปที่พรนำโชค ชอบไปที่สรีระรูปร่างขาแลกขาลุยวันนี้จะเบียดเฉือนชนะไกรทองพิยูผ้าใบเบียดเบียด ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองหนึ่งสยามสอเดชะพันธ์วันนี้เจอกับแก้วนาคาอบจนครพนมหนึ่งร้อยเก้า มวยคู่นี้ เอฟ ซี ทักเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดหรือหนึ่งร้อยเก้ายืนยันนะ เอฟ ซี มวยคู่สองหนึ่งสยามสอเดชะพันธ์วันนี้เจอกับแก้วนาคาอบจนครพนมหรือสอธนบวร ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะหนึ่งสยามเนี่ยซ้อมอยู่สอเดชะพันธ์เมื่อเช้าเทพวรินทร์เกียรติเพชรพามานะ เลทเปิดหนึ่งสยามต่อห้าสี่ขณะที่แก้วนาคาอบจนครพนมเนี่ยหรือว่าสอนธนบวร ซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรเมื่อเช้าเนี่ยบางแขกหรือว่าเหนือปัตภีสิทธิ์ขุนพามานะเรทเปิดเรทเปิดเนี่ยหนึ่งสยามต่อห้าสี่ มวยคู่นี้หนึ่งสยามซ้าย ในเหนียวแน่นนอกนี่มีแข้งซ้ายศอกส่วนในถือว่าเป็นจุดแข็งแก้วนาคาเนี่ยครบเครื่องนะเป็นมวยขวาแข้งขวาขวายาวศอกคมจังหวะฝีมือครบเครื่องเก๋าอาวุธเยอะหลากหลายหมัดก็ออกได้ดี มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงชอบไปที่หนึ่งสยามชอบไปที่ ฟอร์มฮิตฮอตชอบไปที่มวยทางซ้ายสรีระรูปร่างดีกว่าวันนี้สรีระรูปร่างดีกว่า วันนี้มองว่ายืนระยะดีกว่าฟอร์มดูดีกว่าวันนี้เบียดชนเบียดชน หนึ่งสยามจะเบียดเฉือนชนะแก้วนาคาสอธนบวรเบียดเบียดเลทนะเลทเปิดหนึ่งสยาม ต่อ ห้าสี่ เมื่อเช้านี้นะแก้วนาคานะแก้วนาคามาที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าจุดหก ลด ศูนย์จุดหก ใช้เวลาลดนานพอสมควร ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่คู่สามคู่สาม เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มวันนี้เจอเอกลักษณ์สอสมานกาเมนหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เพชรมงคลเนี่ยซ้อมอยู่นู่นเลยนะศูนย์กีฬาห้วยต้มอาจารย์สงบพุทธพฤกษ์พามานะ มาเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่ำกว่าพิกัดหนึ่งปอนด์ขณะที่เอกลักษณ์มา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ต่ำกว่าพิกัด ศูนย์ จุดหก นะ เอกลักษณ์เนี่ยซ้อมอยู่วอเทคโนหลวงปู่สวงอำเภอภูสิงห์นะภายใต้การดูแลของเนี่ยสอนชัยนะน้องชายสอนทอง มวยคู่นี้ เจอกันมาแล้วสี่ครั้งเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่เพชรมงคลนี่แข้งขวาหมัดขวานะเปิดเกมมวยมีนาทีทองขณะที่เอกลักษณ์ มวยขวาเหมือนกันแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่น วันนี้นะหงแดงมองว่ามวยคู่นี้ ใครชนะไปอำเภอแจ้งเกิดวันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรมงคล หงแดงมองว่าฟอร์มหลังๆมาเนี่ยร่างกายของเพชรมงคลเนี่ยค่อนข้างดีนะ หงแดงมองว่าร่างกายเพชรมงคลดูดีกว่าขณะที่เอกลักษณ์ โดนตรงไหนเน่าตรงนั้นโดนตรงไหนเป็นเจ็บวันนี้โอเคฟอร์มอาจจะไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะแต่ถ้ามวยคู่นี้มาเจอกันเจอกันเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้นมวยคู่นี้ เลทเปิดเอกลักษณ์ต่อสิบเก้านะเลทเปิดเอกลักษณ์ต่อสิบเก้ามวยคู่นี้ให้รองไปที่เพชรมงคล หงแดงมองว่าเพชรมงคลร่างกายดูดีกว่า เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามไม่มีตัวช่วยแอนหงหนึ่งหนึ่งแปดแอนหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่เอกถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานนะคู่เอกเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของงาน ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์หรือไฟเวทเจ็ดสีนะ เพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นวันนี้เจอสิงห์ดำยุทธสุราช มวยคู่นี้ พูดกันตรงๆไม่ต้องเยอะวันนี้เพชรฤทธิ์นะตกตาชั่ง วันนี้เสียแชมป์บนตาชั่งวันนี้ถือว่าเพชรฤทธิ์ ชกที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสี่ จุดสี่ ตกตาชั่งนะวันนี้ตกตาชั่งขณะที่สิงห์ดำสิงห์ดำเนี่ย ชกที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองนะ มวยคู่นี้เพชรฤทธิ์ลดน้ำหนักไม่ไหวนะเพชรฤทธิ์มาน้ำหนักหนึ่งร้อย สิบห้าจุดหกลดไปได้ หนึ่งจุดสอง แล้วก็ลดไม่ไหว วันนี้ทีมงานของสิงห์ดำยุทธสุราชได้คุยกับพี่แมนพี่เสม นะวันนี้หรือไม่ก็ ตกลงกันเรียบร้อยว่าวันนี้ชกที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ มีข้อแม้ว่าวันนี้มีข้อแม้นะถ้าเกิดว่าสิงห์ดำชนะได้เป็นแชมป์แต่ถ้าเกิดว่าเพชรฤทธิ์ชนะ เข็มขัดว่างนะแชมป์รุ่นนี้จะว่างวันนี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ของเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นวันนี้เข็มขัดหลุดบนตาชั่ง แต่เป็นการชกป้องกันแชมป์แต่มีข้อแม้ว่าตรงๆวันนี้ถ้าเพชรฤทธิ์ชนะเข็มขัดว่างถ้าสิงห์ดำชนะได้เป็นแชมป์ทันที นี่คือคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพรางเลทเปิดนะเลทเปิดเมื่อประมาณ สิบโมงครึ่งเมื่อวาน เลทเปิดต่อรองมวยคู่นี้เลทเปิดต่อรองขอบอกว่ามวยคู่นี้เบียดนะ เอฟ ซี วันนี้เพชรฤทธิ์ลดน้ำหนักเยอะแต่ขณะที่ลดน้ำหนักเยอะวันนี้ดูว่าใหญ่กว่าขณะที่สิงห์ดำวันนี้สบายสบาย วันนี้มองว่าเพชรฤทธิ์ยืนได้ไหมถ้ายืนได้ไม่เหี่ยวปลายวันนี้ ดูว่าเหลื่อมแต่ถ้าเกิดยืนได้แค่สามยกแล้วเหี่ยวปลายวันนี้มองว่าสิงห์ยำสิงห์ดำยำถล่มเละแน่นอน นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin วันนี้นะวันนี้ขอบอกว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีที่น่าดู ทุกอย่าง อาจจะดู แบบค่อนข้างทุลักทุเลแต่ขณะที่ดูค่อนข้างทุลักทุเลมวยไทยเจ็ดสีก็ยังเป็นอันดับหนึ่ง ชอบกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะเพราะว่านี่คือข้อมูลที่เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลงมานะจัดทำเพื่อ เอฟ ซี โดยตรง มาที่มวยรักมวยชอบชอบหนึ่งของแดงชอบไปที่พรนำโชคสาเหตุที่ชอบไปที่พรนำโชคมองว่าสรีระรูปร่างดีเวทได้เปรียบหัวจิตหัวใจพอๆกันมวยคู่นี้เบียดชนเบียดชนพรนำโชคจะเบียดเฉือนชนะ ไกรทองพิยูผ้าใบเลทเปิดเสมอไหนเสมอกันวันนี้ชอบหนึ่งให้อยู่ไปที่พรนำโชคส่วนชอบสองหงแดงชอบไปที่หนึ่งสยามสอเดชะพันธ์ชอบไปที่ฟอร์มฮิตฮอตน่ายืนระยะเก่งสรีระรูปร่างดีซ้ายในเหนียวแน่นวันนี้มองว่ายืนระยะดีกว่าขณะที่วันนี้แก้วนาคาสอธนบวรลดน้ำหนักหงแดงมองว่าค่อนข้างเยอะนะลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะวันนี้ยืนระยะได้ไหมแต่ถ้ายืนระยะได้หงแดงมองว่าแก้วนาคานี่อาวุธดีมากๆเก๋าก็เก๋าอาวุธก็ดีวันนี้มวยคู่นี้ถ้ายืนระยะได้สนุกแต่ถ้าเกิดว่ายืนระยะไม่ได้ ซื้อไปที่ความสดของหนึ่งสยามเลทเปิดหนึ่งสยามต่อห้าสีชอบสองให้อยู่ไปที่หนึ่งสยามส่วนชอบสามหงแดงชอบไปที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะมองว่าเพชรมงคล อาวุธเยอะหลากหลายวันนี้เอกลักษณ์ต่อสิบเก้าเพชรมงคลเนี่ยวันนี้มาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดขณะที่เอกลักษณ์มา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ไม่ห่างนะ เอฟ ซี มวยคู่นี้ไม่ห่างหงแดงมองว่าเพชรมงคลเนี่ยร่างกายน่าจะดูดีกว่าเอกลักษณ์พักหลังเอกลักษณ์มาเนี่ยโดนไม่ได้นะโดนเป็นยุบเป็นย่นเหมือนกัน วันนี้ชอบสามชอบไปที่ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม วันนี้เลทเปิดเอกลักษณ์ต่อสิบเก้ารองคู่เอกให้ลองไปที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มส่วนชอบสุดท้ายวันนี้ชอบไปที่สิงห์ดำนะเลทเปิดต่อรอง วันนี้มวยคู่นี้เลทเปิดต่อรองถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ได้เสียนะ มวยคู่นี้หงแดงบอกว่าไม่โบ วันนี้เพชรฤทธิ์ก็มีโอกาสเพราะวันนี้หนึ่งได้เปรียบเวท สองจุดสี่ ถือว่าเยอะมากๆวันนี้เพชรฤทธิ์อาจจะคุมน้ำหนักมาเยอะถามบอกว่าถ้าคุมน้ำหนักมาเยอะเกิดยุบย่นเหี่ยวปลายวันนี้เสร็จสิงห์ดำแต่ถ้าเกิดไม่ยุบไม่ย่นสิงห์ดำก็เหนื่อยนะวันนี้วันนี้มวยคู่นี้ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าให้เลือก เป็นมวยชอบวันนี้หงแดงชอบไปที่สิงห์ดำเลทเปิดต่อรองวันนี้ให้อยู่ไปที่สิงห์ดำนี่คือชอบสี่ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วย มวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดหงแดงมองว่าสู้ได้ทุกหูชนได้ทุกตู้ถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย โดยเฉพาะช่องเจ็ด ตีหมอชิดไม่เป็นสองรองใครวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ